ไม้ครับ
อันเนี้ยแต่งหน้าแบบนมขาวมาก โอ้แป้งหมดแล้วค่ะ
August ทางนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
มาพวกเรา
เรียกสิครับ
เรียกแล้ว
น้องกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอใกล้ๆหน่อยมาไหม ใช่กด
ดีค่ะ
แต่ว่า
พีชคะ
ได้ถึงแค่5 ทุ่มนะยังไง
ขอทั้งกลุ่มเลย พีชค่ะของกล้องค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้กำลังจะเข้าอ่ะ
พอดีเลย เอาอีกลูกก็ได้มาลูกอีกลูก เอานะ เดี๋ยวทับหนึ่ง เดี๋ยวชาร์จก่อน โฟกัสก่อน ไม่โฟกัสแป๊บนึงนะโอเค หนึ่งสองสามโอเค
แม่หน่อยแม่หน่อย แม่หน่อย
ครับก็ ฝากตอนนี้ก็คงจะฝาก ครับเจเจฮอล
อัลบั้ม Radio No ของ August ด้วยมีเพลงเพราะๆนะครับ แล้วก็มีเพลงฝันหวานไอจูบที่ คนนี้ครับเป็นคนแต่ง
คนนี้ครับ
พี่สแตมครับผม
มาลูกมา
นิวพรมา
วันนี้มี
น้องมา
เพราะว่าเพลงได้เข้าชิงแล้วได้ข่าว
อันนี้ไม่แน่ใจ
ครับผม
แล้วมีความหวังว่าเพลงของเราได้ร้องแล้วก็ สิ่งอาจจะได้รางวัล
ก็ จริงๆต้องยกความดีให้พี่สแตมครับ
นี่คุณสแตมป์ผมไม่มีไมค์นะไมค์หัวกล้องใช้ได้ป่ะคุณไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าตัวของพี่สแตมป์เองเนี่ยก็แต่งเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วในวันนี้มีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยใช่ไหมครับพี่ เพลงอะไรครับผมพูดอีกทีหนึ่ง
เพลงชื่อฝันหวานไอจูบนะครับเป็นน้องๆ
ครับ
August ร้องให้
ครับผมจริงๆวันนี้จะขาดน้องผู้หญิงน้องพลอยอีกคนนึงใช่ไหมครับร้องเพลงเพราะมากๆทีเดียว
ก็ถ่ายทอดมาได้สุดยอดมาก
โอ้วันนี้มีลุ้นนะคุณเพลงนี้เพราะมากนะครับผมวันนี้ขอบคุณทีมฝั่งชายด้วยฝันหวานไอจูบนะครับรวมถึงวง August แล้วก็ตัวคุณแตมเองขอบคุณมากครับผม นะครับท่านต่อไปคุณปูเป้นี่ก็จากฝันหวานไอจูบเหมือนกันนะครับผมประกบ
โอเค
ท่านที่มีสิทธิ์รับรางวัลทุกรางวัล จะต้องอยู่ในงานนี้เท่านั้นนะครับเพราะนั้นใครแค่บอกรางวัลรถยนต์โตโยต้า2 คัน แหวนเพชรจากเจมส์ แล้วก็โทรศัพท์
รันหายไปไหน